อันแน่ โอ้โห โอ้โห ไอ้นี่มันเหลี่ยมเตอร์ กูว่าแล้วมันเงียบๆเนี่ย นี่มันเหลี่ยมเตอร์
เสียงใครมันโหวกเหวกโวยวายโอ้อ้าอ้าตลอดเลย
เฟรแม่งกูโอ้ยแม่งจัดกองทัพมาไอ้สัตว์กูตายแน่
มันโหดขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ก็เขามาตีแล้วมันตีไม่ได้ก็ต้องยกทัพเองดิ
เออ
โอ้ย
นี่ แต่กูเห็นนะทหารมึงอะ เวลกากๆอย่างนั้นเลย
<laughs>
เฟยไม่มาบุกพี่บ้างอะ
ตอนแรกหนูไม่ได้บุกเลยตอนแรกหนูอยู่แต่ฐาน แล้วแบบเออ
พี่วอน
อยู่แต่ฐานแล้วมันแบบ
พี่วอนอยาก มาบุกพี่นี่มา
เป็นกูกูก็ไม่บุกฐานมึงกับไอ้เฟรม
<laughs>
ตามมัน บุกมาแล้วเว้ยมันบุกมาแล้วเว้ย ขาช้างมันเร็ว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 ขาช้างมัน โอ้โหทหารแม่งเยอะจริง โอ้ย รถไฟแตกเอ้ยรถ มาแตกรถไฟแตก
รถไฟ
รถไฟแตก
โอ้โหโนเนียวะ โอ้โห อินเดียแม่งโกงจริง
โอ้ยเหี้ยยิงพวกเดียวเองไอ้ควยเอ้ย
นี่อะไรไอ้รถไม้เสียงเคลงเนี่ยนะ
หายแล้ว ไอ้เชี่ยมันไม่ใช่ทหาร ไอ้ทหารมันทหารสองนี่หว่า มันไม่ใช่ทหารหนึ่ง
ก็ทหารป้อมที่พี่บาสไปตีแล้วมันไม่แตกหมดเลยอะทั้งป้อมอ่ะ
ชิบหายแล้วโอ้โหตื่นข่าวอวสาน ไอ้พวกขี้โกงไอ้พวกอินเดียขี้โกงโอ้โหดูแม่งเผา
เฮ้ยโดนถึงขั้นโดนเผาเลยเหรอ
เออ
จบแล้วงั้นน่ะถ้าอย่างงั้นจบแล้วจบแล้วครับนาย
ไม่ยอมเว้ย
โอ้โหรถเหี้ยนี่คือแบบเอากะมาทำลายป้อม
<laughs> กระทุ้งคนมัน แม่งจะกระทุ้งคนได้ป่าวะ โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห อันแน่ไอ้น้ำเงินมาวะไอ้น้ำเงิน บวกแดงกันดิ บอกให้บวกแดงไม่บวกแดงเหรอหือไม่บวกแดงเหรอหือ
เออ นี่ไงบวกอยู่โอ้โหนะเลือดเยอะเลยเลือดหายหมดเลย <coughs> เออฉีด เออฉีด เออช่วยยิงหน่อยดิสีส้ม <chuckles>
ยิงมันอยู่ไอ้เหี้ยดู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 ใบมีดมันดิ
โอ้โห
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
แม่งโคตรโกง
เอายิงรถกันเองไอ้สัตว์ เอารถพี่บาสนี่หว่า
เออ
แย่
ได้เวลาส่งพี่บาสเข้านอนแล้วสินะ
อือ
<laughs>
เออ
จบเลย เหี้ยกองกำลังกูตายหมด
โอ้โหยังจะพยายามซ่อมอีกเนาะ
โดนเว้ยโดนเว้ยฮัลโหล เอาไอ้เหี้ยนี่ก่อนแล้วกันไม่มี ตบเด็ก ตบเด็ก
โอ้
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย โอ้โอ้ไอ้สัตว์ อย่ายิงผมอย่ายิงผม ผมผิดอะไรอย่ายิงผมผมผิดอะไร
ละลายหมดในพริบตาเออ
โดนเว้ย โดนเว้ย เอ้ยไปโดนเว้ย
กูยิงทหารมันมีสะท้อน damage ด้วยนะไอเวน
เอ้ยเขาเอาเลยนั่นมาเว้ย
จะเหลือไว้เพื่อ
ใช่บอสยิงอยู่บอสยิงอยู่
อามัน
ลายต่อไปก็กูแล้วล่ะดูทรงอ่ะ
เฮ้ยเราได้รถลูกไฟมาแล้วเย็ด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 
ได้ของไปอีก เพนจริง
เอ้ยเอ้ย เอ้ย
ๆโดนเว้ยโดนเว้ยโอ้ยโดนเว้ยโอ้ เฮ้ยไอ้สีส้มไอ้เหี้ยยังอยู่อีกเนี่ย <laughs> นึกว่าตายหมดแล้ว
<laughs> เออไม่ยิงไม่ยิงโทษทีโทษทีเอามาเลยมาเลย
เฮ้ย เฮ้ยมึงฟังคำสั่งกูบ้าง โอ้ยเหี้ยลูกไฟยิงไกลชิบหาย
Food is running low. Food is running low.
I am obediently listening. Just say so.
Wealth awaits us.
I am obediently listening.
Wealth awaits us. Die, son of a dog.
Forward to glory.
แม่งแบบเหมือนคนปลาไอ้นั่นเลยอะบอมกิมกี่อะ
We'll hack our way through.
My attention
I am obediently listening.
and submission.
โอ้โห ไหลเป็นสายน้ำ
Wealth awaits us.
ไอ้เหี้ย
We'll hack our way through.
กูไม่น่ารถยิงหินไปเสิร์ฟมันเลยว่ะ
อืม
ชิบหายละทีนี้
My attention
งานยาก
and submission. Wealth awaits us.
We'll hack our way through.
อ้อ
อยากโดนตีว่ะ มาดิ
Just say so. Bamboo cannon! Yes, merciful king. Just say so.
ชายไม่มีบ้านสำรองเหรอ
ไม่มีพังหมดแล้ว
แล้วไอ้ตรงเหมืองที่บอกที่บอสไปที่ชายไปยึดบอสอะ
Yes, merciful.
พังไปแล้ว
My attention and
แพ้แล้วเนี่ย
submission. Another step closer to our
เอ้ยไปโดนเว้ย โดน เว้ย
Another step closer to our victory.
เอ้า
Another step closer to our victory.
Spare my life.
And
เฮ้ยนี่ยังเหลือไอ้
submission.
Just say so.
เนี่ยไล่ฟันอยู่เนี่ย
At King's will.
<laughs> โอ้โหเหี้ยบานเลยสัส
I will try fast.
เฮ้ยพี่บาสยังเหลืออีกเหรอเนี่ยคนอะ
My attention
ไม่เหลือแพ้หมดแล้ว
submission.
เนี่ยเหลืออีกคนหนึ่งเหี้ย
My attention
We've got 12
and submission.
Bamboo cannon! Drag it! We'll hack our way through. Drag them!
Well.
We'll hack our way through.
My attention.
มาเฟรมให้มันจบตรงนี้เลย มาเลยดีกว่า เฮ้ยโอ้โห
My attention and
<laughs>
โอ้ชิต
submission.
อะไรอ่ะป้อมไม่นั่นเหรอ
Son dog.
อย่าเปิด บัฟ
Son of a dog.
มี บัฟด้วยเหรอ
Level them with dust.
Our troops are under attack.
เฮ้ยทำไมบัฟมันเอ๋อวะเฮียบัฟค้างไอ้สัส
Another step closer to our victory.
ว้ายถอยก่อน
Our troops are under attack.
Another step closer to our
เอา ไอ้เหี้ยห้าวไอ้สัตว์
wealth awaits.
We'll hack our way through.
Food is running low.
My attention and submission.
Food is running low.
My attention and submission. Forward.
Drag them.
Food is running low.
รับไม้ไปซะไอ้สัตว์
My
Our troops are under attack.
wealth awaits us. Another step closer to our victory. My attention and submission. My attention and submission. Another step closer to our victory.
Food is running low.
We'll hack our way through.
My attention and submission.
Drag them. Drag them.
Wealth awaits us. Forward to glory.
We'll hack our way through.
My attention and submission.
We'll hack our way through. We'll hack our way through. Drag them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 .
ตึม
Drag them.
ตึมตึมตึม
Drag them. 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 Drag them.
Food is running low. Insufficient wood. Insufficient wood.
My attention and submission.
We'll hack our way through.
พี่ว่าพร้อมคอมค้างยัง
<laughs> มาดิวะ ก็มาดิครับ
เฮ้ยเฮ้ย พี่บาสแม่งยังไอ้เหี้ยมีพวกไอ้นี่อยู่คนป่าไอ้สัส คนเหี้ยเลยเหี้ยมึงขาดแล้วคุย คนเหลี่ยม ไอ้เหี้ย แม่งมีคนป่าตุ้มตุ่มอยู่ เฮ้ยบุกมาแล้ว โอ
บุก้เข้าบ้าน ทหารมันไม่อยู่ค่ายเว้ย
<laughs>
ฆ่าได้หมด
ไหนๆก็ ไม่มีอะไรจะเสียแล้วบุกเข้าไป
ฆ่ามันได้หมดเว้ยเอาประสาทไปก่อนเลย ไอ้ยมันจะมีทหารเฝ้าเมือง ฆ่ามันได้หมดเว้ยฆ่ามัน อย่าไว้ใจ
เอ้ยมีกองหลังเอ้ย
My attention and submission. My attention and submission.
People are starving.
My attention and
เรียกว่าจุดอ่อน
submission.
โอ้ยอียิปต์แม่งยิง บ้านพังโคตรไว
โอ้ยโคตรนัวอ่ะ
My attention and submission.
อ่า อ่ายื้อไว้ ยื้อไว้ ทุกคน
ไอ้เหี้ยไหม้หมดแล้วข้างในอะ
<laughs>
เออ แพ้แล้ว
เอาไป ไปนอนเลย
พี่บ้าสไปดูกำแพงอยู่ดิ
กำแพงยังอยู่เหรอ
อยู่หมดอะ ซากทุกอย่างอยู่หมด
อืม ไปไปนอนนอน